สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 14 เดือน 10 นะคะป้านาถมาอัปเดตหน้าร้านอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ท่านที่ไม่ได้มาเดินตลาดนะคะป้านาถก็จะอัปเดตหน้าร้าน ทำเสมือนว่าท่านมาเดินชมร้านป้านาถที่ตลาดเองเลยนะคะ ค่ะ เริ่มจากเหรียญ จัดชุดใส่กรอบนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ เจอร้านป้านาถที่ตลาดไทยคลองถมทุกวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้พฤหัสบดีที่ 14 เดือนตุลานะคะ เนี่ยค่ะ ร้านป้านาถนะคะ ตลาดไทยคลองถมค่ะ ก็จะมีประมาณอย่างนี้นะคะ ใส่กรอบนะคะทรงผนวดแบงค์16 บาทใส่กรอบนะคะ มอบที่จะเป็นของเหมาะที่จะมอบเป็นของฝากของขวัญของชำร่วยของที่ระลึกงานพิธีการต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งใส่กรอบและไม่ใส่กรอบนะคะ แบงค์16 บาทนะคะ รับชมร้านป้านาถ ป้านาถจะพยายาม อัปเดตหน้าร้านให้ดู เพราะบางท่านมาเดินตลาดไม่ได้นะคะ ช่วงโควิดป้านาถก็จะพยายามอัปเดตหน้าร้านให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ค่ะป้านาถคิดว่า เพื่อนๆที่รักการสะสมเหรียญ ก็ถ้าได้ชมก็คงจะมีความสุขเหมือนป้านาถนะคะป้านาถจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้ชื่นชม เหรียญสะสมนะคะ เนี่ยค่ะป้านาถจะ จัดเป็นเซตนะคะ ใส่กรอบใส่แผงนะคะ ใส่เมาส์ครบเซตนะคะ จะมี อย่างที่เป็นเซตนะคะ ก็จะมี 25 สตางค์ 50 สตางค์ 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 5 บาทที่ระลึก 1 บาทที่ระลึก 5 บาทที่ระลึก 10 บาทนิกเกิล 20 นิกเกิลนะคะ 5 บาทนิกเกิลที่ระลึกวาระต่างๆนะคะ อย่างเช่นครุฑนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ครุฑก็จะมีทั้งใส่กรอบและไม่ใส่กรอบนะคะ เหรียญเปล่าๆก็มีนะคะ ถ้าใส่กรอบก็คือไปแฝนได้เลย ตั้งได้แฝนได้นะคะ ที่ไม่ใส่กรอบก็เหมาะแก่การขนส่งนะคะ ไม่ต้องกลัวกระจกแตกนะคะ อย่างแบงก์ก็พอมีบ้างค่ะ แบงก์ร้านป้านาถพอมีนะคะ แต่ป้านาถจะถนัดเหรียญมากกว่าค่ะ อย่างนี้ค่ะ เหรียญปีนะคะ เหรียญพศเหรียญปี จะมีปีนักษัตร อันนี้แบงค์ที่ระลึกต่างๆ ค่ะ แบงค์ที่ระลึกต่างๆค่ะแบงค์50แบงค์80แบงค์10 บาท เหรียญพร้อมหนังสือพระมหาชนกแบงค์50ปกผ้าไหม ค่ะ เหรียญต้นไม้เหรียญหอสมุดเหรียญ5 บาทปี64เหรียญ UN เหรียญเงินต่างๆค่ะมีนะคะร้านป้านาถนะคะ เหรียญทองแดงที่ระลึก เหรียญหมุนเวียนค่ะ1 บาทหลังวัด หลังหงส์ หลังตาแผ่นดินค่ะหมุนเวียนนะคะ มีที่ระลึกมีหมุนเวียนค่ะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอนะคะ50 สตางค์ปี5 สตางค์ปี 2500 10 สตางค์ปี 2500 25 สตางค์ปี 2500 50 สตางค์ปี 2500 ล้างทำความสะอาดใส่กรอบให้พร้อมเก็บ สะสมสวยงามค่ะ จะเอาไปเป็นของชำร่วยของฝากก็เหมาะนะคะ อันนี้คือ 25 สตางค์รวงข้าว50 สตางค์รวงข้าวค่ะ ล้างแล้วจะสวยมากค่ะ กาญจนา5 บาท10 บาทนะคะ หง5 บาทกาญจนา5 บาท5 บาทที่ระลึก1 บาทที่ระลึกค่ะ2 บาทที่ระลึก อันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยครุฑค่ะครุฑ17นะคะจะมีล้างใส่ตลับให้นะคะ ครุฑ5 บาทเฉียง5 บาทตรง อันนี้ครุฑ17ที่ไม่ล้างนะคะบางท่านเห็นล้างแล้วขาวๆไม่มั่นใจเอ๊ยยังไงนะเหรียญแบบสงสัยอะค่ะคือเราก็มีไม่ล้างให้นะคะดำๆค่ะผ่านใช้มาแบบตามสภาพเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญ ที่ระลึกต่างๆค่ะเหรียญ5 บาท10 บาท20 บาท ป้าน่าจะมาเปิดร้านที่ ตลาดไทยคลองถมทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ร้านโซนร้านป้านาจะอยู่ประมาณบริเวณเสาไฟที่เนี่ยค่ะ11 12เนี่ยนะคะใกล้ๆนี้นะคะท่านมาตลาดไทยแล้วท่านก็เงยหน้ามองดูที่เสาไฟนะคะได้เห็นป้ายเลขเนี้ยค่ะร้านป้านาจะอยู่บริเวณประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะร้านใกล้เคียงของป้านานะคะ บริเวณใกล้เคียงร้านป้านาค่ะ ค่ะอยู่หน้าตึกนี้ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะป้านาถอัปเดตหน้าร้าน จะพยายามอัปเดตทุกพฤหัสนะคะ ท่านที่ไม่มีเวลามาเดินตลาดจะได้ชมร้านป้านาถนะคะ ก็ป้านาถคิด ว่าท่านที่รักการสะสมจะต้องชื่นชอบ ชอบเหมือนที่ป้านาถชอบอะค่ะ ป้านาถจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นเหรียญสะสม ค่ะป้านาถคิดว่าท่านคงจะมีความสุขเหมือนกันค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเหรียญ 25 สตางค์50 สตางค์ดีกว่าค่ะ เหรียญนี้นะคะเหรียญ25 50 สตางค์นะคะ ป้านาถคิดว่าอีกหน่อย น่าจะนะคะความคิดส่วนตัวนะคะ น่าจะมีใช้น้อยอะค่ะ คิดว่าจะหมดไปจากท้องตลาดนะคะไม่หมดก็มีน้อยอะค่ะ เรามาคุยกันเรื่องเหรียญสลึงเหรียญ50 สตางค์นะคะป้านาถว่าอีกหน่อยคงจะไม่มีในท้องตลาดแล้วนะคะเพราะว่า ยอดผลิต ราคาการผลิตของเขานะคะเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์มูลค่าเขามากกว่า หน้าเหรียญค่ะ เวลาเราไปแลกเหรียญที่คลังนะคะเขาก็จำกัดให้แลกแล้วนะคะ50 สตางค์25 สตางค์เพราะฉะนั้นป้านาถคิดเอาเองนะคะว่าอีกหน่อยอาจจะ แบบมีน้อยอะค่ะ นะคะ อันนี้ค่ะน่าสะสมค่ะป้านาถรวบรวมให้ ปีไหนที่ไม่มี ก็จะระบุเลยนะคะว่าไม่มีการผลิตนะคะ25 50 สตางค์ของป้านาถนะคะเริ่มจากปี2493สิ้นสุดปี2560ค่ะ คลิปนี้ป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับท่านที่ติดตามป้านาถขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงเฮงอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ